จะพักอะไรหรือเปล่าครับ
ลงลงลงพักพัก ลงพักพัก
เดินต่อไปถึงหน้าบ้านนี่มันมา
เออ
ไฟแห้งโพดนะเอาออกอีกนะทำ
เอาใช้ได้แล้ว
ไปเอาได้ขีดทานมาไป ไปเอาไฟเอาออกอีกมันแห้งโพดไฟ
เขามาห้องเลยเหรอ
โอ้ยไฟไฟไฟ
เขามาห้องเลยเหรอเนี่ยเราสาม
กันสาดหน้าบ้านก็ได้เอาเลยเนาะนี่
เอาอีกคนนึง
เดี๋ยวมื้อนี้เนาะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสามเนาะมื้อนี้
ก็ดีนะดีครับ
บรรยากาศก็ หนาวๆแน่พี่น้องมื้อนี้ ช่องสามมื้อเลยเนาะลมหนาวๆเข้าสู่อัน ฤดูหนาวเลยเนาะ
โอ้ยก็ถูกเลย
มาเด้อกินสินดาดนำกันกินเนื้อย่าง กินเนื้อย่างต้อนรับลมหนาว <laughs> ลูกชายมาแต่เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกอยู่ใต้พุ่นเนาะปากเซพุ่น โรงหลังคา อืม
เออ
มีแต่หมูเนาะสินดาดเฮา กับผักเนาะ
เจ้าเจ้าเอาไม่ยังนี่
งบบ่หลายพี่น้อง เด้อว่าสิผู้ทุกคนเด้อมากินนั่นเนื้อย่างนำบัวผันเด้อพี่น้อง กินเนื้อย่าง ตอนรับลมหนาว นี่ในถ้วยของสองคนนะ เออนี่ต่อข้าวอาจารย์ หมูกระทะตอนเอ่อตอนรับลมหนาวสบายดีกล่องเลยดิ ใส่ผักอันบัวหนึ่งแม่แม่ที่ไปถูก ผักใส่ที่ห้ำผักเอาผักบงผักที่หอมใส่ มาเด้อว่าสิโหสุกคนมา แต่แสงกันเนาะหนาวสองมื้อเลยพี่น้อง
อ้าวบ่พ่อบ่ แม่แม่บัว แม่บัว
ลมหนาวสองมื้อเลย
หนาวอยู่หันเดียวเดียว
เอาลมแห้งแล้วทางนี้
อยู่หันเดียวเดียว
แก้วมาเบิ่ง
เอาบ่ลมบ่
แก้วมาเบิ่ง
โอ้ลมลมแห้งนี่คือลม
ลมก็หนาวแหละ
ลมลมมันก็เดียว
หนาวสองสามมื้อเลยเด้
แก้ว
มันหนาวมัน
เข้าสู่ฤดูหนาวเลย
แก้วมา มาแก้วกิน
เอาไปใส่ นี่ก็มีอะไรเนาะอ๋ออ๋อผักอ๋อผักผักกาด
เราจะนั่งกระดวงเมื่อจะร้องไห้ ยังอยู่โผล่อะไรอ่ะ
หืม
ยังอยู่โผล่นะน้องอยู่โผล่เลย เดี๋ยว
เอามาตีสู้
กินน้ำยังไม่ยังกินใช่ไหมกินข้างหลังมา
อืม อ่าแสงกันเด้อว่าสิโหทุกคน
เอาเอาสิล้อใส่ไป
กินหรอ
สะร้องอันสะร้องกันศาสตร์เดี๋ยวเนาะ กันศาสตร์นาบ้าน สะร้องหมูกระทะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยสิลวกมือก็ได้นะโอ้ย อย่าพาน้องเย็นนะละกัน
เห็ดตัวเดียวเนาะ
เตะบ่ดีอะ
มือมันจะเตะ
เมนูอันลมหนาวกับเมนูเมนูหมูกระทะนี่แหละ
บ่ อย่าเอา โอ้ยน้อง นั่งลงอีดีนั่งลงอีดี
นางลงลูก
ตั้งกูทางไปอยู่โกมาไม่ได้
บ่ซื้อขนมมากินซะบ่บ่ซื้อขนม
มา
คุณคนไทยยกโปะ
กินแล้ว
ติมา
พ้องผลดาสั้น
เดี๋ยว
เนี่ย
เออได้ไม่เอาให้ดู เขาเนี่ยนั่งคาดหมาได้อคุณ บทนะนั่ง เอาชิ้นดอนมาใส่
ท่าน
ยกโปะเลยพี่
อยู่จะบังหนาเจ้าของที่อยู่ตั้งขางที่
ยกเดี๋ยวก็หันหน้าไปดิ
อยู่คอตั้งนาเจ้าของอยู่บังเออมึงโอ้ยหันหนาพี่เอามือออกชื่อนาออกจากชื่อนาเออยังทันเออยังแมนเออหนึ่งนั่งนั่ง นั่งหนึ่ง
ยกโปะเลยละ
โอ้ยของเดี๋ยวได้ไหม เป็นวิดีโอ
เอาใส่มันถั่วสิลูก ไม่เบิ่งถั่ว
เอาไหมนะท่าน
มาถั่วเจ้าหอยใส่
นั่ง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 เลย
พูดยกโปะพูดพ่อ
หนึ่งสอง
นี่นี่ครับ
โอ้หนึ่งเพลงของไม่เลย
มันซื้อน้ำแข็งมานำเลย
ไปซื้อ
เลือกแก้ว เดี๋ยวไล่กว่า โดดโยนใส่
นี่ละ
มาดิบา
หมูกระทะกินอยู่ห่านเนาะ กินอยู่หน้าห่าน
เอ
อยู่ในห่าน
แมวเขียนมาแน่
เดี๋ยวลูกก่อนตี้กำลังใส่
มือถือไฟ
เอาไปนะ
เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อเบิ่งทุกคนเด้
เฮ้ย
อ
เฮ้ย
อากาศหนาวๆเนาะหมอกับหมูกระทะเนาะ
พี่เอาแก้วไปคู่คุณ เหนียว
หมูกระทะหรือว่าซีนดาดเนาะ รสดีใส่แล้วบ่เนี่ย
บ่จัก
พ่อจะใส่บ่
บ่จัก
รสดีใส่นัวดีบ่ ใส่บวงบวงบวงมาให้น้องเลย อันนั้นมือมันเองเนี่ยพวกคน มาพี่แม่ตักให้ มาใส่มานางพี่ที่บ่ทงมามาพี่
หาพอ
โอ้หมด
เดี๋ยวไป
นี่แม่ใส่แล้วบ่
นะ
โอ้หอนเด้ หอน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 
เนี่ยยินไอแม่ก็ยังมานำ
เอาหมูสิ สัญญาเนาะ จะกันย่าไปอีกคนนี้ลูกย่าไปสัญญาพาไปคนนี้ อะไร
กินได้บ่
น้ำกระเทียม
เดี๋ยวแม่ตั้งให้ได้ทันมาพี่ มาพี่มา
ว้า เบ็ดมาถึง
ปีนี้อันหนาวหนาวไหวเนาะปีนี้เนาะ ปีนี้ถ้าหมายว่าพันหนาวไหวเด้อพี่น้อง แต่ละปีบ่ได้หนาวอะไรเพราะหนาวได้เดือนนี้ฮะก็เดือนสิบเนาะเดือนสิบตุลา
มันหอนๆตับแดง
หรือว่าหนาวเป็นสวงบ่ ลมแล้วก็หนาว
กินมั้ยกินมั้ยกินมั้ย <laughs> เอานี่ใส่ให้ยาก
ใส่โลดนัวดี
จะใส่ เอาใส่ให้
เอาละ
เดี๋ยว
มันเย็นกันเด้อ
โอ้ยใส่
แม่มาหนังกันดีกว่า
เอาใส่ โอ้ โอ้
โอ้แม่แม่ซ้ายผลแม่
เราใส่นี่น้ำเนี่ย
ใส่ใส่ใส่
ใส่เบิด
มันสิเขียนผลที่ทาเติมทาใส่หนักเติม เติมหนัก
อืมอืมอืม
มาเด้อแสงแต่ละมา
ปลาที่ถุงนี่มาอย่าง
แซ่บ กินอะไรกับแสบเนาะ
มันหมูดำเนี่ย
หมูกระทะ
หมูกระทะ ไข่นอนตรง
หมูกระทะ กิน
นายะ นายะ
เนื้อย่างหมูกระทะอะไรแม่เนาะ เนื้อย่างอะไรหมูกระทะอะไร เดินไปได้
ที่ห้อง
หมูกระทะ
อะไรที่อยู่ กินเด้อสองคนเด้อ นะหมูหลวงนะ
อ้าว ไม่ยังหมูกิน
นี่ว่าเขาสอน
กินไก่น้องสิ
สอนมาหามันถือว่ามันเป็นตีบัตร ไปหามันอยู่
ไป
สอนคือแล้ว
เว้นบ่
ค
แซ่บ
โอ้ย
ส่วนบรรยากาศทางด้านเลย รถแดง
เอ้า
หืม
ยากเลยคือดีมาก
หมูโดด
จะเกิด
อืม น้ำจิ้มเขากันอยู่เนาะ น้ำจิ้มแซ่บ อืม กินกิน
พัดเลยครับ
ฮะ
พัดมันเต็มเลย
เงื่อนเลย บ่ได้ไป
ฮะ
ถ้าบ่ได้ไปครับอามี
ที่กันนะ
เออสาม
นี่คือครับ
ข้าวผัดลงไป
แม่หมู
เอาอยู่วะ
หมู
เอาต้มเนาะ
เรียกว่ายักษ์สาม
รักสาม
ได้สาม
ข้างหลังบ้านเยอะ
ว่าจนชิยูเฮ้ย จนบ้างแผ่นผืนนะร่างใหญ่
นะเรื่องเฮ็ดตัวหน่อย
ตัวหน่อยเดียวเพื่อแล้ว
ถ้าไม่รู้หรอ
จังนาทีเลยให้เบิ่งแน่
ก็
หืม
ก็
เก่ามันจะบอกอู้ไปเนาะ เอาเสน่ห์มันสิยากโหด ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งมาส่งมาให้กำลังใจเด้อขอบคุณคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อสบายดีบ๊ายบาย